สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหนูแดงอีกแล้วนะคะ ที่ช่องหนูแดงพระนครค่ะ วันนี้นะคะหนูแดงนำรถ Wildtrak นะคะ สี่คูณสอง เกียร์ออโต้ สิบ สปีดนะคะ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับสีส้มคันนี้ก็บวกเพิ่มไป หนึ่งหมื่น บาทนะคะ มาแต่งหล่อๆให้ดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละจุดเลยนะคะ ว่าแต่งอะไรกันบ้าง มาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เริ่มที่ตัวกระจังหน้าก่อนเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นทรงแรปเตอร์นั่นเองค่ะ พร้อมไฟสิว สาม จุดนะคะ ตัวอักษรนะคะ Ford ก็นูนๆออกมาทำให้ด้านหน้าตัวรถคันนี้นะคะ ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของไฟนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ทรง C-cam แบบนี้เลยค่ะ ครอบไฟหน้าไปให้ด้วยนะคะ ก็ทำให้รถคันนี้ดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝากระโปรงด้านบนกันบ้างค่ะ นี่ค่ะ ก็ติดนะคะ เป็นตัวอักษรอะคริลิกนะคะ Ranger สีดำแบบนี้เลยนะคะ หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องติดสกู๊ปหรือว่าติดสติกเกอร์นะคะ ติดแค่นี้ก็หล่อได้แล้วนะคะสำหรับสำหรับรถคันนี้นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างค่ะ เป็นไงคะ รูปทรงรถเหลี่ยมๆแบบนี้เลยค่ะ บอดี้ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ หล่อมากๆเลยนะคะ ซุ้มล้อนะคะ เรียบๆขนาด สาม นิ้วนั่นเองค่ะ เป็นซุ้มล้อมาจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ช่วงล่างของรถคันนี้ค่ะ เขาไม่ได้ยกอะไรเลยนะคะ เป็นช่วงล่างเดิมๆเลยนะคะ แม็กก็เป็นแม็กเดิมๆนะคะ จากโรงงานเลยค่ะ แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ เปลี่ยนแค่ยางเท่านั้นเองค่ะ เรียกได้ว่ายางคันนี้นะคะ ขั้นเทพจริงๆนะขั้นเทพทั้งราคาแล้วก็คุณภาพเลยนะคะ ตรงนี้เป็นยาง บี เอฟ นะคะ ยาง เอ็ม ที นั่นเองค่ะ ดอกยางจะลึกๆแบบนี้เลยนะคะ เหมาะมากนะคะสำหรับทางกุยกลายนะคะ หรือว่าทางออฟโรดนะคะ แต่ว่าในทางออนโรดก็ยังขับได้นะคะ แต่ว่าจะมีเสียงนิดนึงเนาะ มีเสียงนิดนึงแต่ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเลยนะคะ สเปคยางอยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดศูนย์ นะคะ อาร์ สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ เป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ แม็กคันนี้ค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างค่ะ ก็ในส่วนของกระจกนะคะ เป็นคนละสีกับตัวรถเลยนะคะ เป็นสีเทา high gloss นะคะ มีเป็นสเต็ปไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะ มีเป็นกล้องให้ด้วยค่ะ รถคันนี้นะคะ เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ หรือว่ากล้องรอบคันนะคะ แล้วตรงกระจกของเขาก็มีเป็นระบบความปลอดภัยให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ เห็นตัวรถตรงนี้ไหมคะ ไม่ใช่เขาไม่ได้ติดเป็นสติกเกอร์เฉยๆนะคะ ก็คือเป็นระบบความปลอดภัย Blind Spot นั่นเองค่ะ คือถ้าตัวเซ็นเซอร์เขาตรวจจับได้นะคะ ว่ามีรถนะคะ ที่จะมาอยู่ข้างๆรถเราหรือว่ากำลังจะแซงรถเรานะคะ ตัวตรงนี้ค่ะ เซ็นเซอร์ตรงกระจกของเราเขาจะขึ้นเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็จะมีเสียงนะคะ แจ้งเตือนบอกเราว่ากำลังมีรถนะคะกำลังจะแซงเรานะคะ เรียกได้ว่าทำมาดีมากๆเลยนะคะสำหรับระบบความปลอดภัยตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ดีไซน์นะคะ บันไดข้างค่ะ ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ ใหญ่ขึ้นนะคะ แข็งแรงมากยิ่งขึ้น พื้นผิวขรุขระนะคะทำความสะอาดง่ายแล้วก็ลดอุบัติเหตุด้วยค่ะ สติกเกอร์ค่ะ สีดำคาดๆแบบนี้เลยนะคะ ตัดกับสีเหลืองของตัวรถนะคะ หล่อแล้วก็เข้ากันสุดๆเลยนะคะ มีตัวอักษรนิดนึงค่ะ Wildtrak ตรงนั้นเลยค่ะ มาค่ะพี่ๆ เดี๋ยวหนูแดงนะคะ จะพาเข้าไปดูภายในของรถคันนี้กันค่ะว่าจะเป็นยังไงมาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้ายสีส้มนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของ Wildtrak นั่นเองค่ะ ในส่วนของด้านในนะคะ ก็มีปุ่มนะคะ Push Start ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ปุ่ม Push Start มีที่วางแก้วให้ด้วยนะคะ นี่ ดีไซน์ช่องแอร์ค่ะ เป็นเหมือนรังผึ้งเนาะ ปรับซ้ายขวาขึ้นลงได้เลยนะคะ ตรงนี้คอนโซลก็นี่ค่ะ เป็นเดินด้ายสีส้มทำงานมาดีมากเลยนะคะ นี่ค่ะ พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ มีระบบ cruise control ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านขวาบนของเรานะคะ เป็นการควบคุมหน้าจอ สิบ นิ้วของเรานั่นเองค่ะ มีปุ่มรับสายนะคะ โทรเข้าโทรออกหรือว่าปุ่มสั่งงานด้วยเสียงก็มีให้นะคะ ในส่วนของหน้าจอกลางของเราค่ะ ขนาด สิบสอง นิ้วนั่นเองค่ะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ แล้วก็มีแอปพลิเคชัน Ford Pass นะคะ ที่สามารถสตาร์ทรถผ่านโทรศัพท์มือถือให้นะคะ หรือว่าเป็นการปลดล็อกรถนะคะ หรือว่าล็อกรถนะคะ ก็สามารถทำได้เลยนะคะ ในโทรศัพท์มือถือค่ะ ด้านล่างค่ะก็เป็นดีไซน์นะคะ ที่ปรับแอร์นะคะ หรูหรามากๆเลยนะคะ มีเป็น Type C เนาะ มี Type A ให้ด้วย แล้วก็มี Wireless Charge ให้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าครบครันกันเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ มีเบรกมือไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ เป็นไงคะสำหรับภายในของรถคันนี้ถูกใจไหมคะ เดี๋ยวหนูแดงพาไปดูด้านหลังตัวรถกันดีกว่าค่ะ ด้านหลังตัวรถนะคะ roll bar นะคะ ก็มากับ Wildtrak เลยนะคะ สีบรอนซ์ตัดเข้ากับสีเทานะคะ หล่อแล้วก็เข้ากันสุดๆไปเลยนะคะ มีช่องไว้ด้วยนะคะสำหรับมัดสิ่งของเนาะ เอาไว้มัดทำมาแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายเดิมๆเลยนะคะ ไฟ แอล อี ดี นะคะ แบบรมดำนั่นเองค่ะ หล่อเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ โลโก้ Ford ใหญ่ๆแบบนี้มีกล้องติดให้ด้วยนะคะ แต่งเสริมหล่อไปนิดนึงค่ะ ก็คือติดเป็นอักษรอะคริลิก Ranger สีดำตรงนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นตัวอะคริลิกนะคะ ไม่ได้เป็นตัวสติกเกอร์นะคะ พี่ๆ มีตัวนี่ Wildtrak ด้วยนะคะ สีดำตรงนี้เลยค่ะ เป็นไงคะสำหรับรถคันนี้หล่อถูกใจไหมคะสำหรับพี่ๆที่ชอบนะคะ สามารถแคปรูปรถคันนี้นะคะ แล้วก็ทักมาที่เพจ Ford แต่งโปรแรง by หนูแดงพระนครได้เลยนะคะ หรือว่าโทรที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สอง สาม เก้า ห้า สอง สี่ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหนูแดงฝากพี่ๆกดไลค์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามกดถูกใจนะคะ ที่เพจ Ford แต่งโปรแรงให้หนูแดงด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย